ซี อาร์ เอ เอ็น อี บริษัทชูไกจำกัดมหาชนครับ ชูไกทำอะไรใช่ไหม ดู fact sheet ก่อนนะครับ fact sheet เปลี่ยนหน้าตาใหม่นะครับ เปลี่ยนหน้าตาใหม่นะ นี่ fact sheet อยู่นี่เนี่ย อยู่ขวามือนะครับ อยู่ขวามือใกล้ๆชื่อหุ้นนะ กดไปที่ fact sheet เลยนะครับ ชูไกทำอะไรใช่ไหม ชูไกทำอะไรเนาะ สินค้าอุตสาหกรรม วัสดุอุตสาหกรรมและเครื่องจักรครับ เปลี่ยนหน้าตาใหม่ก็จะงงงนิดหน่อยนะครับ งงงนิดหน่อยนะ ดูว่าเขาเรียกอะไรนะ ว่าชูไกเนี่ย ลักษณะธุรกิจประมาณนี้ครับ ยกและเคลื่อนย้ายประกอบติดตั้งเครื่องจักรและวัสดุอุปกรณ์ที่มีขนาดใหญ่ เป็นตัวแทนจำหน่ายรถเครนด้วย อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ เครนนะครับ รายย่อยถือ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เยอะไปนิดนะ เยอะไปนิดนะครับ รายใหญ่เป็นบุคคล อันดับที่สามเป็นบริษัทไทย เอ็น ดี วี อาร์ ถืออยู่เยอะอยู่นะ เยอะอยู่นะครับ ดูจากบุคคลและนามสกุลนะครับ ก็น่าจะเป็นกลุ่มเจ้าของและครอบครัวเขานะครับ อยากจะบอกว่าท่านแรกเนี่ยถือ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เยอะไหมหรอ ก็ถือว่าเยอะที่สุดนะ เยอะที่สุดนะ แต่ท่านที่รองลงมาจนถึงท่านอันดับสุดท้ายเนี่ย ถ้านับจากเฉลี่ยเฉลี่ยเนี่ย แต่ละท่านถือเยอะแทบทุกคนเลยนะ บอกก่อนนะครับ อืม ติดตรงรายย่อยถือเยอะไปนิดหนึ่งนะ เครนนะครับ งบการเงินเครน ซี อาร์ เอ เอ็น อี นะครับ งบการเงินไม่ต้องดูอะไรเยอะ ดูที่กำไรสุทธิก่อน กำไรสุทธิปี หกหนึ่ง ติดลบ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ล้าน ปี หกสอง บวก ยี่สิบแปด ล้าน ปี หกสาม สิบ ล้านนะครับ ปี หกสี่ ล่าสุดติดลบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้าน มุมมองงบการเงินยังไม่ค่อยดี ยังไม่ค่อยดีนะ ยังไม่ค่อยทรงตัวเท่าไหร่ ยังออกลบๆอยู่ มุมมองด้านงบการเงินกำไรสุทธิไม่โอเคเลยนะครับ หนี้สินล่าสุด หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด ล้าน สินทรัพย์รวม สองพันสองร้อยหกสิบสี่ ล้าน ยังมุมมองกำไรติดลบและหนี้เยอะ หนี้เยอะนะครับ เมื่อกำไรสุทธิติดลบ อาร์ อี อาร์ เอ มันก็จะลบไปด้วยนะนะครับ มุมมองอัตราส่วนเงินปันผลเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ ไม่มีนะ ไม่มีนะครับ ขอไปดูในสิทธิประโยชน์ผู้ถือหุ้นหน่อย มันมีไหม ไม่มีครับ มุมมองของงบการเงินของ เครนเนี่ย มุมมองยังไม่ค่อยดี มุมมองยังไม่ค่อยดีนะ เท่าที่มองนะครับ กำไรสุทธิยังติดลบอยู่ หนี้สินยังเยอะอยู่นะครับ ทั้ง อาร์ อี อาร์ เอ ก็ติดลบหมด ไม่มีเงินปันผลด้วยนะครับ ถ้าเรามองงบการเงิน ข้อมูลประเภทนี้เนี่ย แล้วมุมมองแล้วมันไม่โอเคเนี่ย แล้วคุณต้องการจะเทรดหุ้นตัวเนี้ย คุณต้องเทรดโดยกราฟอย่างเดียวแล้ววาง stop loss ถูกไหม การที่คุณจะมาปั้นพอร์ตถือยาวเนี่ย มันเสี่ยง มันเสี่ยง เท่านั้นเองครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกราฟเครนกันนะครับ ดูกราฟเครนครับ ราคาปัจจุบัน หนึ่งบาทยี่สิบแปดตังค์ ราคาเส้น สองร้อย วัน หนึ่งบาทสี่สิบสี่ตังค์ ดูกราฟเครนครับ ราคาปัจจุบัน หนึ่งบาทยี่สิบแปดตังค์ ราคาเส้น สองร้อย วัน หนึ่งบาทสี่สิบสี่ตังค์ ราคาปัจจุบันอยู่ใต้เส้น สองร้อย วัน มุมมองเป็น ลงถูกไหมนะครับ งบไม่ดีเทรดตามกราฟก็ได้นะครับ ดูรอบใหญ่ของเครนรอบใหญ่เราไม่ดูเส้น สองร้อย วัน เราดูว่าหุ้นตัวเนี้ยเข้าตลาดตั้งแต่ปีไหนเป็นหุ้นใหม่หรือหุ้นเก่า เครนเนี่ย ถ้าเข้าตลาดตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด สองพันแปด เนี่ย ตีเป็นหุ้นเก่าไปแล้วครับ ย้อนหลังเกิน ห้าหก ปีเนี่ยผมตีเป็นหุ้นเก่าไปแล้วนะครับ ทำราคาดอยสุดไว้ เจ็ดบาทห้าสิบเจ็ด สตางค์ ปรับฐานเตี้ยสุดตั้งแต่สมัยอดีต ห้าสิบแปด ตังค์ ปรับฐานล่าสุด ในช่วง โควิด ในช่วงโควิดเราเนี่ย ปรับฐานล่าสุดอยู่บาทสิบเอ็ดตังค์ อืม อยู่บาทสิบเอ็ดตังค์ มุมมองผมเลยมองว่าโซนเนี้ย โซนเนี้ย โซน เจ็ดบาทห้าสิบเจ็ด มุมมองเป็น แพง ถูกไหมนะครับ และถูกในอดีตเนี่ย มีอยู่ที่ หนึ่ง จุดก็คือ ห้าสิบแปด ตังค์ ถูกปัจจุบันนะ ถูกปัจจุบัน ถูกปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งบาทสิบเอ็ด สตางค์ มุมมองจึงมองว่า จากรอบแพง ลงมาถูกในรอบปัจจุบันนะ และถูกกำลังจะไปแพง ในกรณีนี้ เครนห้ามหลุด หนึ่งบาทสิบเอ็ดสตางค์ มองลงจบเรียบร้อยแล้วต่อไปเป็นการพักตัวเพื่อขึ้นต่อ คำถามคือ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าหุ้นจะพักตัวเพื่อขึ้นต่อได้ไหมนะครับ มุมมองคุณควรจะกลับไปเทรนขาขึ้นไงนะครับ อืม ประมาณนี้ ประมาณนี้ สรุป เทรนเป็นขาลงใน Time Frame Day เพราะราคาปัจจุบันอยู่ใต้เส้น สองร้อย วัน สอง รอบหุ้นมองจากถูกไปแพง แพงในอดีตแพงที่สุดของเครนเลย เจ็ดบาทห้าสิบเจ็ด ตังค์ ถูกในอดีตคือ ห้าสิบแปด ตังค์ รอบนี้คือจบไปนานแล้วตั้งแต่ในอดีต ตอนนี้ย่อลงมาถูกที่สุดตอนนี้คือบาท สิบเอ็ด สตางค์ ถ้าเครนไม่หลุดบาท สิบเอ็ด สตางค์ มุมมองลงจบเรียบร้อยแล้วต่อไปเป็นการพักตัวเพื่อขึ้นต่อนะครับ ปรับเป็น day ย่อกราฟ ย่อกราฟใน day มาดูอะไรใช่ไหม มาดูว่าตอนปรับฐานไปช่วงบาท สิบเอ็ด สตางค์ ไม่ไกลนะ ไม่ไกลนะ ไอ้ที่ปรับฐานบาท สิบเอ็ด สตางค์ไปเนี่ย เพิ่งอยู่ในช่วง ถ้ามองไม่ผิดเนี่ย เพิ่งอยู่ในช่วงปีนี้นะครับ ปีนี้นะ ปีนี้นะ นะครับ เห็นไหม เห็นไหม เพิ่งอยู่ในช่วงปีนี้นะ นะครับ ถ้ามองต้นเทรนจ๋าของเครนนะครับ กรอบต้นเทรนจ๋าของเครนยังอ่านไม่ได้ เพราะว่า กรอบราคาของเครนตอนนี้ยังไม่เคยอยู่เหนือเส้น สองร้อย วันแบบชัดเจน ตั้งแต่ลงไปปรับฐานบาท สิบเอ็ด ตังค์ ผมก็เลยมองว่าต้นเทรนจ๋ายังไม่อ่านเนาะ ตอนเนี้ยที่ผมมาอัพเครนเนี่ย ผมเห็นว่าบาท สิบเอ็ด สตางค์เนี่ย ถ้าไม่หลุดเนี่ย มุมมองลงจบเรียบร้อยแล้วต่อไปเป็นการพักตัวเพื่อขึ้นต่อ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตอนนี้ตลาดไม่ค่อยดี ตลาดไม่ค่อยดี คุณต้องระวังด้วย แต่เหตุผลหลักๆที่จะอัพเครนเนี่ย ผมมองแบบนี้ ผมมองกรอบปัจจุบัน คล้ายคล้าย pattern กลับตัว กรอบปัจจุบันคือไปข้างหน้า แนวต้านในกรอบปัจจุบัน แนวรับในกรอบปัจจุบันนะครับ ถ้ากรอบนี้ไม่หลุดครึ่งทางตัวเอง หรือฉลับไม่หลุดไฟโบ สามสิบแปดจุดสอง มุมมองจะเป็น pattern กลับตัว แนวต้านในกรอบปัจจุบัน หนึ่งบาทสี่สิบหก ตังค์ แนวรับในกรอบปัจจุบันบาทสิบเอ็ด ครึ่งทางเท่าไหร่ ครึ่งทาง บาทยี่สิบเก้า อันนี้ลองอ่านแผนก่อนนะนะครับ แนวรับแรกคือโลของแท่งเทียนปัจจุบันครับ หนึ่งบาทยี่สิบห้า ตังค์ แนวต้านแรกคือไฮของแท่งเทียนปัจจุบันครับ หนึ่งบาทยี่สิบแปด ตังค์ แนวรับถัดมาใช้เป็นแนวรับหลังพิงฝา บาทยี่สิบ โอ้โห หลุดบาทยี่สิบต้องเลิกแล้ว เพราะถ้าหลุดบาทยี่สิบได้เนี่ย บาทสิบเอ็ด ตังค์ก็ไม่น่าจะเหลือนะ อืม นะครับ แนวต้านถัดไปจากแนวต้านแรกก็คือค่ากลางเนาะ บาทยี่สิบเก้า แนวต้านถัดไป หนึ่งบาทสามสิบเอ็ด ตังค์ แนวต้านถัดไปจากค่ากลาง หนึ่งบาทสามสิบเอ็ด ตังค์ แนวต้านถัดไปจากบาทสามสิบเอ็ด หนึ่งบาทสามสิบสี่ ตังค์ เครนเนี่ย ถ้าขึ้นมาบาทสามสิบสี่จะเริ่มดูดี จะเริ่มดูดีนะครับ ก็ต้องดูวอลลุ่มประกอบไปด้วยนะ แนวต้านถัดไปบาทสามสิบหก แนวต้านถัดไป หนึ่งบาทสี่สิบตังค์ แนวต้านสำคัญในรอบนี้ของกรอบสั้นๆกลับตัวของเครน หนึ่งบาทสี่สิบหก สตางค์ครับ ทวนแผนอีกหนึ่งรอบ แนวรับแรกบาทยี่สิบห้า แนวรับหลังพิงฝาบาทยี่สิบ หลุดต้องเลิกนะ หลุดบาทยี่สิบต้องเลิกครับ แนวต้านแรกบาทยี่สิบแปด ค่ากลางบาทยี่สิบเก้า ถ้าวันถัดไปหรือในวีคหน้าผ่านบาทยี่สิบเก้าได้นะครับ แนวต้านถัดไปบาทสามสิบเอ็ด บาทสามสิบสี่ บาทสามสิบหก บาทสี่สิบ แนวต้านสำคัญในรอบนี้ของเครนคือบาทสี่สิบหก สตางค์ ถ้าเขาไม่หลุดบาทยี่สิบห้า ไม่หลุดบาทยี่สิบเนี่ย การที่จะดีดกลับขึ้นไปยืนเหนือเส้นสองร้อยวันเนี่ย เพื่อจะกลับเป็นขาขึ้น เพื่อแบบบอก เพื่อบอกนักลงทุนว่า เฮ้ย ฉันน่ะพยายามจะกลับเป็นขาขึ้นนะ เออ นะครับ มุมมองตรงนั้นเนี่ย มันจะทำให้นักทุนที่เทรดตามเทรนน่ะเขาจะมาสนใจตัวนี้มากกว่า เออ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ แผนประมาณนี้เนาะนะครับ ดูจุดกลับตัวของ CRANE จุดกลับตัวเราดูที่แนวรับบาทสิบเอ็ดตังค์แนวต้านบาทสี่สิบหกตังค์นะ ครึ่งทางเท่าไหร่ ครึ่งทางบาทยี่สิบเก้า ฉลับห้ามหลุด บาทยี่สิบสี่อ่ะเป็นไงล่ะทีนี้ อยู่คาบเกี่ยวพอดีเห็นไหมอยู่คาบเกี่ยวพอดีเลยนะครับแล้วจะบอกว่า CRANE เนี่ยรอบล่าสุดเลยที่ผ่านมาเนี่ยจากบาทสิบเอ็ดตังถึงบาทสี่สิบหกตังเนี่ยขึ้นไปเปอร์เซ็นต์ประมาณ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าจุดกลับตัวบาทยี่สิบสี่ไม่หลุดบาทยี่สิบเก้าไม่หลุดเขาจะขึ้นได้อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นิดๆเดี๋ยวตีให้ดู นับจากบาทยี่สิบสี่ขึ้นไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม อืม ก็จะประมาณหนึ่งบาทหกสิบสองสตางค์ จะประมาณนี้จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยคือเขาน่าจะขึ้นไปเทสในแนวต้านแถวนี้ อ่าในแนวต้านแถวนี้นะครับ แต่ในกรณีนี้เนี่ยที่จะขึ้นไปเทสบาทหกสามกับบาทหกห้าได้เนี่ย มันต้องไม่หลุดบาทยี่สิบสี่ก่อนนะ เออมันต้องไม่หลุดบาทยี่สิบสี่ก่อนแต่ถ้าหลุดนี่เลิกเลยนะนะครับมุมมองไม่โอเคนะนะครับ อ่ะสรุปแผนการกลับตัวของ CRANE อีกหนึ่งรอบ แนวรับบาทสิบเอ็ดแนวต้านบาทสี่หกนะ ย่อลงมาไม่ควรหลุดบาทยี่สิบสี่แล้วบาทยี่สิบเก้าตอนนี้ก็อยู่แถวแถวนี้เลยนะครับแต่ถ้าไม่หลุดบาทยี่สิบสี่บาทยี่สิบเก้าเนี่ย รอบที่แล้วเนี่ยเขาขึ้นไปจากบาทสิบเอ็ดถึงบาทสี่สิบหกเนี่ยสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์รอบนี้ผมจึงมองว่าถ้ากลับตัวไม่หลุดก็จะขึ้นได้ประมาณเดียวกันคือสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ถ้าสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์จากบาทยี่สิบสี่กับบาทยี่สิบเก้าเนี่ยอยู่แถวแถวบาทหกสิบขึ้นไปไม่เกินบาทหกห้า ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยววาดแพทเทิร์นกลับตัวให้ดู จากบาทสิบเอ็ดถึงบาทสี่หก ย่อลงมา ไม่หลุดบาทยี่สิบสี่และบาทยี่สิบเก้าพักตัวเพื่อขึ้นต่อได้ เพื่อกลับไปเบรกเส้นสองร้อยวันและขึ้นไป test บาทหกสิบ บาทหกสาม และบาทหกสิบห้าสตางค์ การกลับตัวของเครน ประมาณนี้ครับ เครนนี่คือ part แรกนะครับ สรุปไปแล้วเนี่ย ถ้าเกิดคุณดูอันนี้หมายถึงว่าคนจะปั้นพอร์ตเครนนะครับ ถ้าในส่วนตัวผมในส่วนตัวผม ถ้าคนจะปั้นพอร์ตเครนเนี่ย ถ้าคุณไปดู กำไรสุทธิจากปี หกหนึ่ง ปี หกสอง ปี หกสาม และปี หกสี่ เนี่ย มุมมองมันยังคลุมเครือด้านลบอยู่ เขาเรียกอะไรนะ มุมมองมันยังคลุมเครือด้านลบอยู่ แล้วเมื่อแล้วเมื่อกลับไปมองหนี้สินกับสินทรัพย์ หนี้มันเริ่มเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในสินทรัพย์ มุมมองก็ยิ่งลบไปใหญ่นะครับ เมื่อกำไรสุทธิติดลบ อาร์ อี อาร์ เอ มันก็ลบหมดนะครับ ที่แย่ไปกว่านั้น เมื่อมาดูเมื่อมาดูอัตราส่วนเงินปันผลเป็นเปอร์เซ็นต์ เอาง่ายๆเงินปันผลนั่นแหละ ถูกไหม เขาตั้งแต่ปี หกหนึ่ง มาเนี่ย ไม่เคยมีนโยบายจ่ายปันผลมาเลย นักลงทุนที่เก็บหุ้นโซนถูกแล้วถือยาวเนี่ย มุมมองเขาจะต้องการปันผลด้วยส่วนหนึ่ง ด้านงบการเงินของเครนเนี่ย ถ้าคะแนนเต็มร้อยคะแนนเนี่ย ไม่ได้เกิน เจ็ดสิบ แน่นอนในส่วนตัวผม ผมจึงมองว่าการเทรดของหุ้นเครนเนี่ย ยังไม่ควรนำมาปั้นพอร์ต เพราะว่า มุมมองด้านงบการเงินเนี่ย มันยังมองเป็นด้านลบอยู่นะครับ เราจึงเทรดตามกราฟก่อนนะครับ เราจึงเทรดตามกราฟก่อน แต่เราให้รู้ไว้ว่าหุ้นเครนเนี่ย ถ้ากลับตัวเนี่ย ต้องไม่หลุดบาทยี่สิบสี่ ไม่หลุดบาทยี่สิบเก้า แล้วเบรกขึ้นต่อ เมื่อเบรกขึ้นได้เนี่ย แล้วคุณกลับไปยืนบาทสี่สิบสี่สตางค์ได้เนี่ย มุมมองมันจะเริ่มกลับเป็นขาขึ้นที่แข็งแรงนะครับ จุด stop loss เราให้แผนไว้แต่แรกแล้วว่าจุด stop loss เนี่ย แนวรับหลังพิงฝาของเครน คือบาทยี่สิบ หลุดต้องเลิก เพราะมุมมองถ้าเครนหลุดบาทยี่สิบ แถมโดนแรงกระแทกด้านลบจากตลาดมาเนี่ย การหลุดบาทสิบเอ็ดสตางค์ไม่ใช่เรื่องแปลก การเทรดแบบนี้เราต้องออกแบบ การเทรดแบบนี้เราต้องออกแผนเทรดก่อน เพื่อให้รู้ว่าเออเทรดแบบไหนแน่ วาง stop loss เท่าไหร่ หรือว่าปั้นได้อะไรประมาณนี้ เครนประมาณนี้ครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ
แจ้งสมาชิกที่ต้องการใช้ระบบกราฟ S Pen Mobile ครับ แบบกราฟที่ผมใช้ในช่องอะ่ะ เผื่อบางคนที่เขาแบบว่าอยากใช้เห็นมันชัดดีตีเส้นง่ายหรือว่าอยากทำกราฟตามผมเออนะครับ ให้สมาชิกหรือ เอฟ ซี ของช่องครับ ที่ยังไม่มีระบบกราฟ S Pen Mobile ใช้ คุณสามารถติดต่อโบรกของช่องได้โบรกของช่องเป็นโบรก ยู โอ บี Marketing ชื่อน้องโอ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด ห้า หก เบอร์น้องโอนะ ให้โทรไปก่อนนะจ๊ะ แล้วค่อย add ไลน์คุยกัน นะครับ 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 เพราะว่าตอนนี้ถึงแม้ โบรกของ ยู โอ บี เนี่ยยังไม่มี S Pen Mobile ให้ใช้ก็ตาม แต่น้องโอสามารถแก้ไขได้ในการที่ โบกเปิดร่วมกับ ซี จี เอส แล้วใช้ S Pen Mobile ได้ คุณจะเทรดพอร์ตไหน คุณจะเทรด ยู โอ บี หรือคุณจะเทรด ซี จี เอส เป็นการสนับสนุนช่องทั้งคู่ ขอให้เป็นการเปิดบัญชีผ่าน Marketing ชื่อน้องโอก็พอ แค่นั้นผมก็ขอบคุณมากๆแล้วครับ ประมาณนี้นะครับ
สมาชิก หรือว่า เอฟ ซี ช่อง YouTube ครับ ต้องการเข้ากรุ๊ปไลน์ของช่อง ให้ทักข้อความเพจ ทัก inbox เพจ เพจชื่อเดียวกับช่องรูปเดียวกับช่องเลยนะครับ ทักข้อความมานะ ทัก inbox มานะครับ อย่าคอมเมนต์ เดี๋ยวผมจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าผมทำช่องคนเดียวนะครับ ผมทำเพจคนเดียวนะครับ มุมมองมันอาจจะไม่ทันนะครับ แล้วก็ ขอบคุณ สมาชิกทุกท่านด้วยที่ อุดหนุนโบรกของช่องนะครับ อุดหนุนโบรกของช่องนะ ผมก็รู้สึกแบบดีใจอะดีใจนะครับ ที่สมาชิกช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ก็ใครต้องการนะครับ ต้องการเปิดโบรก ที่สนับสนุนช่อง ก็ให้ติดต่อเบอร์นี้มา ไลน์ ไอ ดี นี้มา ติดต่อน้องโอไปเลย Marketing ชื่อน้องโอ นะครับ ชื่อน้องโอนะ โบรก ยู โอ บี ท่านเดียวเท่านั้น ตอนนี้นะ ท่านเดียวเท่านั้นนะครับ อืม นะครับ นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณหัวหน้าน้องโอ และน้องโอด้วย ที่ช่วยประสานงานกับสมาชิกที่ต้องการเปิดบัญชีหุ้น และบัญชี ที เฟก นะครับ อืม นะครับ